พาไปดูในเรื่องของจังหวัดยะลากันบ้างค่ะ ที่ได้จัดกิจกรรม Kick Off ค่ะรณรงค์ลดอุบัติเหตุบริเวณ ทางถนนนะคะ เพื่อที่จะสร้างจิตสำนึกผู้ขับขี่ และก็ลดความรุนแรงในชุมชนค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะนายพิรมนินทยาผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาค่ะเป็นประธานในกิจกรรม Kick Off ในวันที่ 21 ไปจนถึง 25 กุมภาพันธ์ 2565 การรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้ามพร้อมด้วยคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดยะลาหัวหน้าส่วนราชการหน่วยกำลังพลภาคีเครือข่ายจิตอาสาและประชาชนค่ะเข้าร่วมที่บริเวณหน้าวิทยาลัยเทคนิคยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาด้วยกิจกรรมค่ะเพื่อที่จะรณรงค์สร้างจิตสำนึกให้ผู้ขับขี่ลดความเร็วในเขตชุมชนทางร่วมทางแยกทางข้ามหรือทางม้าลายค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการหยุดรถให้คนข้ามในทางม้าลายสืบเนื่องจากกรณีเกิดเหตุรถจักรยานยนต์ชนคนเสียชีวิตค่ะขณะที่เดินทางที่จะข้ามถนนผ่านทางม้าลายก็เป็นเหตุให้เสียชีวิตบริเวณทางข้ามนั่นเองค่ะเมื่อช่วงปลายเดือนมกราคม 2565 ที่ผ่านมาทางด้านของคณะกรรมการนโยบายการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนแห่งชาติจึงมีมติค่ะกำหนดแนวทางใช้ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดทุกจังหวัดค่ะเร่งดำเนินการสร้างกระแสการรับรู้และสร้างความปลอดภัยทางถนนโดยเฉพาะผู้ขับขี่ให้มีจิตสำนึกแล้วก็ตระหนักถึงความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นจากการขับขี่รถที่ไม่มีวินัยและไม่ปฏิบัติตามกฎหมายกำหนดค่ะภายใต้สโลแกนการรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้ามนั่นเองค่ะ
ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานายพิรมนินทยาค่ะ ก็ได้เน้นย้ำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านถนนค่ะเร่งรัดและก็ตรวจสอบในเรื่องของการปรับปรุงผิวถนนเพื่อการจราจรที่ดีค่ะ รวมทั้งทำเครื่องหมายป้ายเตือนหรือว่าป้ายสัญลักษณ์ สัญญาณไฟให้มองเห็นชัดเจนมากขึ้น รวมทั้งขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นและก็จริงจังด้วย และขอบคุณในความร่วมมือร่วมใจอย่างดียิ่งจากทุกภาคส่วน เพื่อที่จะทำให้เป้าหมายการลดบาดเจ็บและเสียชีวิตของประชาชนที่เกิดจากอุบัติเหตุลดลงนั่นเองค่ะ